สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ก็มาเก็บเห็ดเด้อค่ะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกอยู่เทิงภูก็เลยพากันมากับทีมงาน มาลุ้นกันค่ะว่ามื้อนี้สิได้เห็ดบ่ ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดกันค่ะ ไปค่ะ ออกล่าเห็ดกัน เขา เห็นแต่เขาด้วยค่ะ ล้อมรอบมีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลย ขึ้นมาถึงป่าเห็ดแล้ว ต่อไปนี้ก็จะหาเห็ดแล้วนะคะ ลุ้นกันค่ะ ว่าเราจะได้เห็ดกันไหมวันนี้ เป็นไงบ่ ป๊าด อย่างกระทุ่งลาเวนเดอร์ งามแต่ผู้ ไปก็มีได้ท้าย
การจะเอาบ่
การแต่เอาเฮ็ดย่านเขาเอาก่อน
เฮ็ดแดงมัน ดอกบาง
เฮ็ดแดงดอกบางเนาะ ปีนั้นมาน่ะนะเนาะเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่เนาะ เห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ เห็ดนาแหละโอ้ดอกงามแท้อ่ะอ่ะจ้ะ
แหล่หมู่หนึ่งค่ะ
หมู่หนึ่ง หมานหมานหมานเมนู หาเบิ่งอีกเพื่อหามันเป็นแผ่นอยู่ข้างหน้าเขาบ่ โอ้เมนูหมานแล้วเด้อ เออเพิ่นว่าเพิ่นได้เห็นหน้าแหล่หมู่หนึ่ง ระวังก้อนหิน มันถ้ามันเห็นมันก็ดอกงามอยู่เนาะฝนมันบ่ตก
ง่วงก็งาม
นี่ มันดอกพอดีเห็นฝนบ่ตกใส่ ต้นปรง สวยมากค่ะ อยู่บนเขา ลูกกำลังสุกเลย นี่ค่ะหนึ่งดอก เห็ดมันดู เห็ดแดงเห็นหนึ่งดอกจ้า ไปค่ะต่อกัน เห็ดตาบเฒ่า
แม่น
มัน มามันเฒ่า โอ้บ่แม่นได้หลัก
เบีย
เห็ดผีเบื่อ
เขาฮ้องว่าเห็ดคำบ่
เออนี่เห็ดบานคำบ่ มันอันนั้นน่ะมัน คือคล้ายเห็ดตาบ โอ้
เห็ดขำ
มันเป็นเห็ดตาบนึกว่าเห็ดตาบดีใจเบิด คอยเก็บเอาด้วยจ้ะ ทีละดอกสองดอก มันออกไม่เป็นหมู่มันออกทีละนิดทีละหน่อย แต่ก็ดอกซับอยู่จ้ะ ดอกงามอยู่ ได้หมู่อีกบ่ ตรงนี้ซับอยู่ จ้ะ นะ เห็นแล้วจ้ะ ใหญ่เลยจ้ะ เก็บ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  มึงแน่มึงน่ะเบิ่งเวลาข้างหน้า มึงเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนนี่เปิดก่อนนี่
เอาล่ะเอา หุ่นหลาก
มึงน่ะ มึงน่ะ โอ้ย ตายแล้วเอาเก็บ เก็บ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  อ้อมโพ้นอีหลีค่ะพี่น้อง มึงแน่ผู้
ออกให้เขาได้เก็บ
เอ้ยออกให้ได้เก็บคักแม่นวะ
สาดเฮา
เออ เราลองไปสามโพ้นสี่โพ้นก็บ่เห็นสามโคกสี่โคกก็บ่ได้เก็บย้อน ได้มาเก็บหมู่นี่ล่ะค่ะ
ถอนโตจนเขา
สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวแม่ไปแกงเห็ดก่อนค่ะ วันนี้
แกงเห็ดให้หนู
ใช่ปันปันจะกินแกงเห็ดใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่แกงเห็ดให้กิน ได้ไปต่อแม่เหล็กต่อ นี่เห็ดเยอะแยะเลยเห็นไหม
เห็ดเยอะแยะเลย
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบ
เออเดี๋ยวแม่แกงให้หนูกินนะคะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ
สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
คลิปหน้าค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย